สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูคำถามตรวจสอบความเข้าใจ สี่จุดหนึ่ง นะครับ ในเรื่องของสมดุล ข้อที่หนึ่ง การยืนนิ่งโดยมือข้างหนึ่งถือกระเป๋าเป็นการอยู่ในสมดุลหรือไม่ เพราะเหตุใดนะครับ ต้องเข้าใจคำว่าสมดุลก่อนนะครับ ว่าสมดุลคืออะไรนะสมดุลเนี่ยก็จะมีอยู่สองกรณีนะครับ ก็คือสมดุลต่อการเลื่อนที่และสมดุลต่อการหมุน วัตถุที่อยู่ในสมดุลต่อการเลื่อนที่ก็คือวัตถุที่ไม่เลื่อนที่ก็คืออยู่นิ่งๆ หรือเลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ครับ ส่วนสมดุลต่อการหมุนก็คือวัตถุที่ไม่หมุน หรือหมุนด้วยความเร็วเชิงมุมคงที่นะครับ เพราะฉะนั้นการยืนนิ่งโดยมือข้างหนึ่งถือกระเป๋า ถือว่าอยู่ในสภาพสมดุลกลนะครับ เนื่องจากว่าถือกระเป๋าอยู่นิ่ง ไม่มีการเคลื่อนที่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จัดว่าอยู่ในสมดุลกลนะครับ ข้อสอง ให้ยกตัวอย่างวัตถุที่อยู่ในสมดุลต่อการเลื่อนที่ วัตถุที่อยู่ในสมดุลต่อการเลื่อนที่มีอะไรบ้าง ก็คือเป็นวัตถุที่หยุดนิ่ง หรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ อย่างเช่นธงชาติ ถ้าเกิดธงชาติตั้งอยู่เฉยๆ ไม่มีการเคลื่อนที่ ก็ถือว่าสมดุลต่อการเลื่อนที่ครับ ก็คืออยู่นิ่งๆ หรืออนุสาวรีย์ตั้งอยู่นิ่งๆ ก็คือสมดุลต่อการเลื่อนที่นะครับ หรืออาจจะเป็นยานอวกาศที่กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสมดุลต่อการเลื่อนที่เหมือนกันนะครับ สมดุลต่อการเลื่อนที่ก็จะมีอยู่สองแบบก็คือสมดุลสถิตกับสมดุลจล สมดุลสถิตก็คือวัตถุที่อยู่นิ่งครับ ส่วนสมดุลจลก็คือวัตถุที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่หยุดนิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ ก็ถือว่าเป็นสมดุลต่อการเลื่อนที่นะครับ ข้อสาม ยกตัวอย่างวัตถุที่อยู่ในสมดุลต่อการหมุน อะไรบ้างที่สมดุลต่อการหมุน ก็คือวัตถุที่มันไม่หมุน หรือหมุนด้วยความเร็วเชิงมุมคงที่นะครับ อย่างเช่นม้าหมุน ถ้าเกิดม้าหมุนอยู่นิ่งๆ ก็เป็นสมดุลต่อการหมุน หรือหมุนด้วยความเร็วเชิงมุมคงที่ ก็ถือว่าเป็นสมดุลต่อการหมุนเหมือนกันนะครับ หรืออาจจะเป็นกังหันลมนะครับที่อยู่นิ่งๆ ก็เป็นสมดุลต่อการหมุน หรือกังหันลมที่กำลังหมุนด้วยความเร็วเชิงมุมคงที่ ก็จัดว่าเป็นสมดุลต่อการหมุนเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นมีเยอะแยะมากมายนะครับที่เป็นสมดุลต่อการหมุน เราดูว่ามันหมุนหรือไม่หมุนครับถ้าหมุนต้องหมุนด้วยความเร็วเชิงมุมคงที่ ถ้ามันไม่หมุนก็เป็นสมดุลต่อการหมุนนะครับ นักกีฬาที่กำลังแข่งวิ่งร้อยเมตรอยู่ในสมดุลกลหรือไม่เพราะเหตุใดนะครับ นักกีฬาที่กำลังวิ่งแข่งร้อยเมตรเนี่ย จัดว่าไม่อยู่ในสภาพสมดุลกลนะครับ เนื่องจากว่าการวิ่งแข่งร้อยเมตรเนี่ยมันจะต้องมีการสปีดมีการเพิ่มความเร็ว ก็คือความเร็วเนี่ยเปลี่ยนตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไม่อยู่ในสภาพสมดุลกล นะสมดุลกลนะครับบอกไปแล้วก็คือจะต้องอยู่นิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ วิ่งแข่งร้อยเมตร อันนี้จะวิ่งด้วยความเร็วคงที่ไม่ได้ใช่ไหมครับมันก็ต้องเริ่มจากออกสตาร์ทความเร็วเป็นศูนย์หลังจากนั้นก็เพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับในระยะทางร้อยเมตรนั้นความเร็วเปลี่ยนตลอดเวลา ก็ไม่จัดว่าอยู่ในสมดุลกลครับเพราะว่าความเร็วไม่คงที่ สำหรับคำถามข้อห้า เป็นไปได้หรือไม่ที่วัตถุหนึ่งจะอยู่ในสมดุลจลน์และสมดุลต่อการเลื่อนที่พร้อมกัน อันนี้เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าสมดุลต่อการเลื่อนที่มีอยู่สองกรณีก็คือสมดุลสถิตกับสมดุลจลน์ สมดุลสถิตก็คือหยุดนิ่ง ส่วนสมดุลจลน์ก็คือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นไปได้นะอย่างเช่นวัตถุกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวนะครับ ก็จะเป็นสมดุลต่อการเลื่อนที่นะครับ แล้วก็เป็นสมดุลจลน์ด้วย